<laughs> แล้วก็ นี่ท่านอาจารย์จงใจปล่อยเจ้ามาอย่างนั้นสินะ ข้าเองก็คิดแบบนั้นเช่นกันขอรับ ในตอนนั้นข้าทำได้แค่นี้ข้านั้นตกใจเป็นอย่างมาก ข้าไม่อยากคิดถึงเหตุการณ์ในตอนนั้นเลยขอรับ ถ้าหากว่าเป็นท่านอาจารย์ที่ข้ารู้จัก ไม่มีทางที่เขาจะปล่อยเจ้าออกมาง่ายๆแบบนี้หรอก หรือว่าบางที ท่านอาจารย์ของพวกเราจะมีคนที่ช่วยเหลือเขาอยู่ใกล้ตัวตอนนี้ ไม่นะ ในตอนที่ข้าเจอท่านอาจารย์ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากศิษย์น้องหญิง และศิษย์น้องหญิงก็เป็นคนที่เกรี้ยวกราดเหมือนเคย ถ้าหากท่านอาจารย์ไม่ได้ห้ามไว้ล่ะก็ นางคงจะกระโดดลงมาจากสัตว์ขี่นั่นมากัดคอข้าแล้วล่ะ เฮ้อ ไอ้เจ้าอ้วนสมองหมูนี่ มันไม่เข้าใจที่ข้าพูดเลยแม้แต่นิดเดียว ช่างเถอะ พวกเราไปกันได้แล้ว ซืออูหยาได้โบกมือขึ้นมาเล็กน้อย ในตอนนั้นเอง ขนนกยุงก็ได้สยายออกมาจากอาวุธทรงกระบอก มันส่องประกายแสงสีม่วงระยิบระยับออกมา หลังจากที่ซืออูหยาปล่อยคลื่นพลังออกมาจากอาวุธชิ้นนั้น เขาและซูหงก้งก็ได้หายตัวออกไปอย่างรวดเร็ว เอ๊ะ กว่าที่ผู้ฝึกยุทธจะรู้ตัว ตอนนี้หน้าอกของเขาก็ถูกอาวุธลับนั้นทิ่มแทงจนเป็นรูพรุนไปซะแล้ว ในขณะเดียวกัน ณแท่นบูชาหยกเขียว ณลานกว้างกลางแท่นบูชา ท่านอาจารย์เจ้าคะ ตรงนั้นเจ้าค่ะ ข้างบนนั่นเขาคือใครกัน ทุกคนระวังเอาไว้ด้วย ไอ้เจ้านี่มันช่างโอหังซะเหลือเกิน กล้ามาบุกแท่นบูชาหยกเขียวแบบนี้เลยอย่างนั้นเหรอ หัวอูเต้าอยู่ไหนกัน ฮะ หัวอูเต้า ท่านผู้อาวุโส ข้าไม่รู้หรอกนะว่าท่านเป็นใคร แท่นบูชาหยกเขียวแห่งนี้นั้นเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันชอบธรรมของผู้ฝึกยุทธจากฝ่ายธรรมะ ท่านผู้มาเยือน ท่านคิดว่ามันเหมาะสมแล้วอย่างนั้นเหรอ ที่ท่านมาเยือนที่แห่งนี้โดยไม่ได้รับเชิญแบบนี้ ทำไม มีอะไร พวกเราจะไปที่ไหนเมื่อไรยังไงก็ได้ ทำไมพวกเราต้องรอคำเชิญจากพวกเจ้าด้วย ไร้สาระ น่าเบื่อโว้ย ที่นี่คือดินแดนของสำนักฝ่ายธรรมะ ถ้าหากพวกเขารู้ว่าแท้จริงแล้วข้านั้นเป็นมหาจอมวายร้ายจีเทียนเต้าแล้วก็ แน่นอนว่าเมื่อถึงเวลานั้น อันตรายจะถาโถมเข้ามาหาข้าทั่วทุกทิศทางอย่างแน่นอน ข้าจะต้องใช้การ์ดพิเศษให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ที่นี่นั้นมีผู้ฝึกยุทธมากเกินไป ถ้าจะต้องซื้อการ์ดบ่อยๆเพื่อจัดการกับเจ้าพวกนี้ ราคาของการ์ดต่างๆจะต้องเพิ่มสูงขึ้นมากแน่ ถ้าหากว่าทำแบบนั้น วรยุทธ์ของข้าก็จะไม่ก้าวหน้า นี่มันไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตายชัดๆ ทุกคนใจเย็นก่อน ท่านผู้นี้ก็คือนักบวชผู้อาวุโสที่ข้าเคยพูดถึงก่อนหน้านี้ ท่านผู้นี้สามารถสังหารเจ้าหัวหน้านักบวชอย่างกงซุนด้วยมือเดียวเพียงเท่านั้น หอ ว่าไงนะ เอ๊ะ นักบวชผู้อาวุโส นักบวชผู้อาวุโสอย่างนั้นเหรอ ข้ามีนามว่าจางซู ข้าเป็นผู้อาวุโสลำดับที่5ของสำนักฝ่ายธรรมะทั้งหมด ยินดีที่ได้พบกับท่านนักบวชผู้อาวุโส แล้วจางหยวนฉานล่ะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกัน เนื่องจากวันนี้พวกเรานั้นมีแขกคนสำคัญมาเยือนที่แท่นบูชาหยกเขียว แต่ว่าถึงแบบนั้น ก็มีจอมวายร้ายจากจินถิงซานได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่คาดคิด และตอนนี้มันก็กำลังสร้างปัญหาอยู่ เพราะแบบนั้นจางหยวนฉานและคนอื่นๆจึงต้องจากไปโดยเร่งด่วน ท่านนักบวชอาวุโส ท่านสามารถอยู่ที่แท่นบูชาหยกเขียวของพวกเราไปก่อนได้ จนกว่าที่ท่านเจ้าสำนักของพวกเราจะกลับมา เฮ้ ใช่แล้วละเรื่องทั้งหมดนั่นมันเป็นปัญหาเพราะว่าไอ้เจ้าจอมวายร้ายอ้วนจูหงก้งนั่น น่าเสียดาย ถ้าหากท่านผู้อาวุโสสามารถจับจอมวายร้ายจูหงก้งนั่นได้ล่ะก็ เรื่องในวันนี้ก็คงได้ยุติแล้วช่างน่าเสียดายจริงๆ ใช่แล้วข้าก็รู้สึกเสียดายมากเช่นกัน ถ้าหากไอ้เจ้าลูกศิษย์คนที่8และศิษย์คนที่7ของข้า ถ้าหากว่าพวกมันไม่ทำลายแผนการของข้าล่ะก็ ในตอนนี้ข้าคงจะได้พบกับเจ้าจางหยวนชานกับพวกหูเต้าไปแล้ว เฮ้อ พลาดจริงๆที่กงกักขังนั้นไม่สามารถจับลูกศิษย์ของตัวเองได้ แต่ไม่ว่ายังไงแท่นบูชาหยกเขียวเป็นเขตแดนของสำนักฝ่ายธรรมะ นอกจากนี้มันยังเป็นที่รวมตัวของเหล่าผู้ฝึกยุทธจำนวนมากอีกด้วย ถ้าหากข้าต้องการสู้กับเจ้าจางหยวนชานแล้วก็ ข้าคิดว่าข้าคงต้องสูญเสียแต้มบุญไปกับการซื้อการ์ดจำนวนมากแน่ ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่แฮะ ถ้าจะต้องสูญเสียแต้มบุญจำนวนมากไปกับการจัดการเพียงแค่คนคนเดียว ตอนนี้ก็คงตามน้ำไปก่อนก็แล้วกัน ฝืนไปก็คงจะมีแต่เสียกับเสียเปล่าๆ ยังไงก็ต้องสืบหาความจริงของเรื่องหมู่บ้านอยู่หลงสักก่อน หัวหูเต้า เขาได้กลับไปที่สำนักหยุนแล้วอย่างนั้นเหรอ ท่านผู้อาวุโสหัวหูเต้านั้นได้เก็บตัวฝึกยุทธมาเป็นเวลานานกว่าหลายสิบปีแล้ว และในที่สุดตอนนี้ ท่านก็ได้ปรากฏตัวออกมา ข้าไม่คิดหรอกว่าเขาจะกลับไปที่สำนักหยุนภายในเร็ววัน หัวอูเต้าได้พ่ายแพ้ให้กับจีเทียนเต้า จอมมารจากจินถิงซานเมื่อ 20 ปีก่อน เรื่องในตอนนั้นได้กลายเป็นปมในใจให้แก่เขา ข้ากลัวว่าเขาคงจะไม่อาจฝึกวรยุทธ์เพื่อพัฒนาต่อไปได้แน่ ถ้าหากเขาไม่ได้แก้ปมในใจนั่นสักก่อน ข้าไม่แปลกใจหรอก ถ้าหากว่าตอนนี้เขาจะมุ่งหน้าไปที่ศาลาจินถิงซานเพื่อแก้ปมในใจนั่นซะ โอ้ปรากฏว่าที่วรยุทธ์ของท่านผู้อาวุโสหัวไม่ก้าวหน้าในเวลา20 ปี มันเป็นแบบนี้นี่เอง เป็นเพราะว่าเขากำลังเจอปัญหาปมในใจ แต่ว่าตอนนี้เวลามันได้ผ่านมากว่า20 ปีแล้ว บางทีผู้อาวุโสหัวอาจจะซ่อนไม้ตายอะไรบางอย่างเอาไว้ก็เป็นได้ เมื่อไม่นานมานี้สี่อัศวินดำจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ได้เดินทางไปยังจินถิงซาน แต่ถึงแบบนั้นได้ข่าวว่าพวกเขาทั้งหมดยังไม่ได้กลับมาเลยนะ บางทีพวกเราอาจจะรู้จักปรมาจารย์จอมวายร้ายนั่นไม่ดีพอก็เป็นได้ เอ๊ะ สี่อัศวินดำที่แข็งแกร่งงั้นอย่างนั้นเหรอ ไม่เห็นมีผู้อาวุโสท่านไหนพูดถึงเลยนี่นะ ผู้นำของสี่อัศวินดำก็คือฟานซุยหวน ครั้งหนึ่งเขาเคยมีชื่ออยู่ในบัญชีดำอันดับแรกเมื่อ300 ปีก่อนด้วย หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าพวกโง่เง่าไร้ความสามารถ ไม่ทันไรก็กลัวหัวหดซะแล้ว ดูสภาพน่าเวทนาของพวกเจ้าทุกคนซะสิ ถ้าหากว่ามหาจอมวายร้ายนั่นอยู่ตรงนี้แล้วก็ พวกเจ้าทุกคนจะไม่ชีราดไปแล้วหรอกเหรอ ดูเสี่ยวหยวนเอ๋อตอนนี้สิ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้เธอคงจะหัวเราะลั่นกากไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เธอไม่หัวเราะออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว บางทีตอนนี้เธออาจจะชินกับสถานการณ์แบบนี้ไปแล้วก็เป็นได้ ท่านอาจารย์เจ้าคะ ดูเจ้าคนพวกนี้สิ พวกมันทุกคนล้วนแล้วแต่เกรงกลัวต่อท่านอาจารย์มากเลยเจ้าค่ะ จากการคำนวณของข้า ตอนนี้หมิงซื่ออินและรุ่ยมู่เซิงจะต้องมาถึงในไม่ช้า ส่วนเจ้าวัวหูเต้า ถ้าเป็นอย่างที่คนพวกนี้พูดแล้วก็ คาดว่าอีกไม่นานพวกเขาจะต้องมาถึงที่นี่แน่ๆ หัวหูเต้า ท่านเจ้าสำนักของพวกเราคงกำลังยุ่งอยู่กับการรับมือพวกจอมวายร้ายพวกนั้น ท่านผู้อาวุโส ได้โปรดรอด้วยเถิดขอรับ เจ้าจางซูคนนี้เป็นเพียงผู้ฝึกยุทธขั้นเสริญถึงเพียงเท่านั้น แต่ว่าเขากลับได้เป็นถึงผู้อาวุโสของสำนัก ดูเหมือนว่าสำนักฝ่ายธรรมะจะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนแต่ก่อนแล้วสินะ ทุกท่าน ตอนนี้สถานการณ์การต่อสู้ต่างๆก็ได้ลดลงมากแล้ว แต่ว่าแผนการทุกอย่างที่วางเอาไว้ก็พังหมดแล้วเช่นกัน ข้าคิดว่าพวกเราค่อยมาคุยเรื่องเหล่านี้กันวันหลังดีกว่านะ เป็นข้อเสนอแนะที่ดี ในเมื่อเห็นด้วยกันแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นข้าคงจะต้องเดินทางออกไปจากที่แห่งนี้ก่อน ท่านนักบวชผู้อาวุโส ตัวข้าน้อยนั้นมีธุระที่จะต้องไปทำ เห็นทีข้าน้อยจะต้องขอตัวก่อนนะขอรับ ช้าก่อน ท่านผู้อาวุโส ท่านมีคำแนะนำที่จะบอกกับข้าน้อยอย่างนั้นเหรอขอรับ ข้ามีคำแนะนำอะไรบางอย่างที่จะบอกกับเรนปู้ผิง เรนปู้ผิงก็คือเจ้าสำนักของวิหารปีศาจ ได้เลยขอรับ ข้าน้อยจะเป็นผู้ส่งข้อความของท่านนักบวชผู้อาวุโสไปถึงเขาอย่างแน่นอน จงปกป้องวิหารปีศาจและคำนึงถึงแต่เรื่องของตัวเองซะ ถ้าหากไม่ทำแบบนั้น เจ้านั่นแหละที่จะเดินไปสู่ความตายด้วยตัวเอง เอ๊ะ เอ๋ ข้าต้องขอขอบคุณมากนะขอรับท่านผู้อาวุโส ข้าน้อยขอตัวก่อน ถ้าอย่างนั้นเรากลับกันเถอะ เจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ เหตุใดกัน ท่านนักบวชผู้อาวุโสถึงได้ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนถึงแท่นบูชาหยกเขียวแห่งนี้กันล่ะ คารวะท่านผู้อาวุโสจาง เสียงนี่มัน จางชิวซู ชายคนนี้สามารถเอาชนะหมิงซื่ออินได้เมื่อหลายปีก่อน ในตอนนั้นหมิงซื่ออินได้รับบาดเจ็บสาหัสกลับมา หมิงซื่ออินเองก็เคยรู้สึกหดหู่เพราะเรื่องนี้ ในตอนนั้นหมิงซื่ออินจึงเก็บตัวเพื่อฝึกฝนตัวเองอย่างภาคเพียร ในตอนนี้เวลาได้ผ่านพ้นไปกว่าหลายปีแล้ว พลังวรยุทธ์ของจางชิวซูเองก็ต้องมากขึ้นด้วยเช่นกัน ยินดีที่ได้พบท่านนักบวชผู้อาวุโส